ปลายนาสามพี่น้องมาแล้วเด้อจ้า ไปวันนี้จะพาทุกคนไปปลูกอินทผลัมด้วยกันเนาะ เพาะเองจ้ะ แล้วก็ปลูกกันเองนี่เลยจ้ะ วิถีชาวบ้านเนาะปลูกกันง่ายๆเดี๋ยวตามไปดูกันเลยไป ว่าเขา ปลูกกันยังไงเนาะ จะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะ ปลูกได้แล้ว เราก็ปลูกได้แล้วเป็นบางส่วนเนาะแต่ตอนนี้เราก็มาปลูกอีก โอ้ฟ้าก็ร้อง ฝนเริ่มมาแล้วแกเอ้ย ต้องรีบปลูกแล้ว ได้ไปแล้วหนึ่งหลุม จะตามมาดูเลยนะขุดหลุมเลยเลย ตรงนี้อีกหลุมหนึ่ง ฝากกดติดตามเลยเด้อจ้าเด้อปลายนาสามพี่น้องเนาะใครชอบ อ่าเกษตรพอเพียงเนาะ วิถีชาวบ้านง่ายๆอย่างนี้ปลูกเองกินเองกันเนาะง่ายๆ ก็ให้ทุกคน ติดตามคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเด้อแบ่งปันความรู้กันเนาะไม่มากก็น้อย
สอง
เอาอีกเนี่ยเดี๋ยวไปเอาต้นไม้ให้เขาก่อนเด้อ
อีกสองใช่ไหม
ตามมาตามมา
เอาสี่ไปนู่นให้ลูกสาม
เพราะว่าเราปลูก ไม่ได้แล้วตอนนี้ เอาต้นใหญ่เนี่ย ตามมาเด้อตามมาเด้อ อุ้ยนี่ นี่ต้นที่สองแล้ว คุณพ่อไปแล้วคุณพ่อ คุณพ่อการเกษตร ตามมาดู
เขากูมันกันใหญ่เลย
อืมฝนก็เริ่มจะมาได้ด้วยนะพ่อเนาะ
ไอเสือดื้อกูและไอเสือดื้อ
อืม นี่ก็ ง่ายๆเนาะ เพาะเองปลูกเอง ฝนก็มืดมาแล้วแกเอ้ย
เหยียดเหยียดไปลากมือ ต้องเอาแหนมได้หรอกไม่ติดแท้ว่ะ
เอาถุงมาพ่อ พ่อเคเอาถุงมา
ไม่ติดแท้ว่ะ
เดี๋ยวเอาไปทิ้งขยะ
ดูฝักมันกระแดะ
อืม กระโปงฟักนี่นะ
นี่มันกระแดะ
ฟักหรือบวบฟัก
มันเจ็บ
ข้าวโพดก็มี
อันนี้เปียแล้ววะนี่
คนดูแล
บวบ มันเปียงั้นเหรอ
ใจแกชอบเนาะ ถ้าแกชอบธรรมชาติ
ปล่อยยังไงล่ะมันเปีย แดงออกดอกแล้วเดี๋ยวนะ
บรรยากาศ ฝนก็กำลังจะมาแกเอ้ย มีอีกหลุมหนึ่ง นี่ก็ปักชะอมไว้กันแล้วด้วยนี่ ใครชอบก็ฝากกดติดตามเลยด้วยจ้าเด้อวิถีชาวบ้านเนาะ ปลายนาสามพี่น้องด้วยจ้ะ ก็จะได้ หาคลิปดีๆมาแบ่งปันความรู้แล้วค่ะ ชีวิตประจำวันของ ชาวไร่ชาวนาเกษตรพอเพียงเนาะ ไร่นาสวนผสมเรา วิถีชีวิตบ้านๆ คนแต่งสวน พ่อของเรา เดินตาม พ่อ เศรษฐกิจพอเพียง
เอาละแบบนี้ ถ้าไม่เป็นถ้าไม่เป็นหน่วยเมื่อไหร่มึงโดนมีดเนี่ย
เรียบร้อย
<laughs>
เป็นแต่อาจจะช้าหน่อย ลองผิดลองถูกไปเรื่อยเลยเนาะ จัดให้เป็นระเบียบ ได้กินได้ขายได้แก่เอ้ย หมดหรือยังเนาะเหลือกี่อัน จะตามไปดูเลยเหลือสามต้น
ผมก็เดินไปปลูก
ก็ปลูกไว้หลายต้นแล้วเนาะ
ก่อนเพาะไปนานแล้วเป็นปี
อ้อมสระนี่แหละจ้ะ บ่อปลาแล้วนี่แหละ อืมก็ปลูกไว้มั่งแล้ว เห็นมะพร้าวก็เพิ่ง
แล้วปลูกยังน่ะแดง
ปลูกติดแล้วนี่
เอาไปปลูกวันไหนไอ้ บักแดด
แล้วนี่ต้นอะไรพ่อ ขนุน
เนาะ
นี่
แม่มึงว่ามาปลูก
อ่าตามมาได้เด้อ จ้ะ เหลืออีกสามต้นเดี๋ยวจะอ้อมไปซะทางนู้นเนาะ ถ้ายังไงฝากกดติดตามอ่าปลายนาสามพี่น้องด้วยเด้อจ้าเด้อ ถ้ายังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ ติชมเข้ามาได้ให้คำแนะนำเข้ามาได้เนาะช่วงนี้ หน้าฝนก็อยากจะปลูกนู่นปลูกนี่ ยังมือใหม่เนาะอยากจะทำเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อของเราเนาะพ่อแม่ก็ทำรอแล้ว ถ้ายังไง ขอฝากกดติดตามปลายนาสามพี่น้องเลยเด้อจ้าเด้อ
มาเอาไปนู่นทีนี่
อ่างั้นขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า